อายุ สุขี ทีฆายุโก ภวะ นานาสิ ริส นิจังวุฒาป เยโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏ ติอายุวันโน สุขัง อารัญจยเสเนนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข โห
ไปเลยครับ
กฐินประเพณี ในหมู่บ้านนาหัวบ่อของเฮานี่แหละครับผม
ครับ
ได้จัดขึ้นมาทุกๆปีในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 วันที่ 1 ที่ 2 ครับผม
ครับครับ
มื้อนี้เป็นมื้อถวาย กฐินสามัคคีนะครับผม ถวายอยู่ที่วัดอัมพวันบ้านนาหัวบ่อของเฮานี่แหละ
ครับ
พี่น้องสายบุญก็มาหลายเพราะว่า
เจ้าภาพ เจ้าภาพไป
มาร่วม
เจ้าภาพคนที่ไหนครับ
เจ้าภาพนี้หมายความว่าในนามเจ้าภาพบ้านนาหัวบ่อเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
กฐิน
อ๋อแล้วก็มีญาติพี่น้องจากที่อื่นมีไหม้
บัดนี พี่น้องสายบุญก็มาจากกรุงเทพก็มีมาจากต่างจังหวัดก็มีครับแต่ละปีแต่ละปี ก็เลยแต่ละปีทางวัดอัมพวันนี่ก็เลยจัดงานกฐินขึ้น ทุกๆปีในช่วงเดือนพฤศจิกายน
แล้วปีนี้มีการคบกันอะไรบ้างไหมครับ
ปีนี้บ่ได้มีการคบงานนะครับผมมีแต่เปิดเครื่องเสียงงานตามประเพณี
พวกเครื่องเสียงอะไรนี่งดไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม เสียงงดไว้ครับผม
เนื่องจากวันอะไรครับ
เนื่องจากวันอะไร
วันสมเด็จ
ไว้อะไร
วันสมเด็จไว้อาลัย
อ๋อ
ครับไว้อาลัยก็เลยเครื่องเสียงก็เลย
ตอนนี้วัดนี้เริ่มก่อสร้างมากี่ปีแล้วครับ
โอ้สร้างมานานตั้งแต่พ.ศ. 2051
อ๋อแล้วท่านเจ้าวาดตอนนี้ท่านชื่ออะไรครับท่านเป็นพระอะไร
ดำเนินการโบสถ์ เจ้าว่าก็ ท่านอาจารย์มียุทธ เจ้าวาด
ครับผม
วัดอัมพวันบ้านนาหัวบ่อ
ก็ก่อสร้างด้วยเองมีคนมาช่วยอะไรบ้างไหมครับ
มีครับมีคนมาช่วย ในการทำบุญแต่ละปีแต่ละปี
จัดทุกปีใช่ไหมครับ
จัดขึ้นทุกปี
แล้วส่ง
เราหนึ่งสอง
นะครับ
สงกรานต์อะไรนี่มีไหม
พ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อโรงทานกล้วยหอม
สงกรานต์ก็มีบุญ
อยู่
โอเคครับ ขอบคุณผู้ใหญ่มากครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วมันบอก เป็นคนนี่คุณให้ไปดูประชุมนะครับเพื่อทำเป็นปีปีนะครับ
อ้าว
คือไปยี่หัวเลยมันเอา
หนึ่ง
คนเป็นส่วนของเพื่อนอะไรผมว่านะครับคนมาทำโรงทาน
หนึ่ง สอง สาม
ผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
ผมนายปีชาเผือกพันธ์ผู้ใหญ่บ้านนาหัวบ่อหมู่ที่ 7 ตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
ครับเวลาพวกที่ญาติโยมจะบริจาคผู้มีจิตศรัทธาให้ติดต่อเบอร์อะไรครับ
ติดต่อ 063 647 8811 ครับ
มาที่
มาที่วัดอัมพวันบ้านนาหัวบ่อ
ครับผมโดยผ่านผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ผ่านผู้ใหญ่บ้านหรือ เจ้าอาวาสวัดอัมพวันบ้านนาหัวบ่อ
หรือคณะกรรมการ
หรือคณะกรรมการหมู่บ้านครับ
โอเคครับ พญานาคนี่สร้างมาประมาณกี่ปีครับ
พระพญานาคนี่สร้างขึ้นมาประมาณปี 2550
อ๋อ แล้วก็ใช้งบประมาณไปส่วนหนึ่งแล้ว
โอ้ใช้งบประมาณหลายหลายล้านนะครับผม
ครับจากนี้ผู้ท่านได้พระป่ากฐินจากต่างจังหวัดหรือที่ไหน
พระป่ากฐินที่สายบุญนี่มาจากกรุงเทพก็มี
อ๋อโอเค
ต่างจังหวัดก็มี
เป็นลูกหลานหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ครับลูกหลานหมู่บ้านนาหัวบ่ออาสามารถเรานี่แหละครับผมนำมาสายบุญครับผม
ครับผมที่ช่วยสร้างนี่เนาะ
ที่ช่วยสร้างดำเนินการก่อสร้างนี่แหละครับสร้างโบสถ์หรือสร้างพญานาคครับผม
อ๋อโบสถ์นี้ก็สร้างพร้อมๆกันเลยใช่ไหมผู้ใหญ่
สร้าง พร้อมๆกันครับ